สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมเราจะมาเปิดการ์ดสีแดงเงินกัน ก็ ก็คือเมื่อวานครับผมที่จริงที่ผมประกาศรางวัลไปใช่ไหมมันต้องเปิด แต่ว่าตอนนั้นผมยังมีไอตัวการ์ดไม่พอ ก็คือมีอยู่นิดเดียวเนาะจะมาเปิดมันก็ไม่เร้าใจครับผม มาคราวนี้เรามาลองเปิดกันได้แล้ว ครั้งนี้ผมจะเปิดเจ้าการ์ดแดงเงินนี้ครับผมแล้วก็การ์ดแดงทองด้วยซึ่งการ์ดแดงทองก็มีแค่ใบเดียว มันช่างน่าเศร้าเหลือเกินนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราจะมาเปิดการ์ดแดงเงินกันก็ได้ มาดูกันครับผมว่าตับแรกของแดงเงินจะได้อะไร
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง Demon Brawler ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ
มา ก็เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วว่าในนี้มันมีอาวุธใช่ไหมนักบินแล้วก็เศษปืนต่างๆซึ่งแน่นอนมันจะต้องได้นักบินก่อนใช่ไหม Deceiver ห้าร้อย โอ้โหว้าว อู้ Damper ครับผม ซึ่งตอนนี้เอาจริงปืนในพวกนี้มันก็ก็เล่นได้นะแต่แค่ระยะมันหดลงมาเหลือห้าร้อยแต่ว่าเจ้า Subduer ดิมันเป็นหกร้อยอยู่ซึ่งผมว่ามันก็น่าจะตามกันมาไม่ระไม่นานนี้ ว้าวโอ้โห <coughs> เฟงบาว ห้าร้อยปืนใหญ่นะอู Damper ครับผมเออตะกี้ลืมดูเลยนะว่าตอนเปิดมามันมีสี background เป็นสีอะไรครับผม แสงเรืองเรืองนั่นไงสีขาวชัวร์ ตายตายตาย โอเค ตับที่สองครับผมปั๊บ โอ้ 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 <laughs> อื้อหือสีสีทองป่ะหรือว่าดูเป็นสีแดงวะ อือหือ ใช่ อาชาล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 า ว้าว Subduer โอ้โห Yo man ห้าร้อยครับผม เฟงบาวห้าร้อย เฮ้ยเฟงบาวมาเยอะจัง อ้าวตะกี้มันคือเป็นวับวับสีขาวหรอกเหรอ อะไรกันเนี่ย โอเค ตับที่สามครับ โอ้ ไป มันจะอุ้ยสีทองแน่นอนอันเนี้ยเฮ้ยมันต้องของดีแล้ว มันต้องเป็นอาวุธเป็นอันๆแล้วเรารีบไปดูเลยดีกว่าครับผม นี่ไงนี่ไงอ่า เทมเมอร์ อุ้ยไลมิ่งครับ เอ้ย พันหนึ่งพันหนึ่ง Deceiver ครับ อ่ะ เป็น Deceiver <laughs> ตบมือ ไอ้ Deceiver นะ สีทองนะ โอเค นี่คือเป็นรางวัลพิเศษนะ <laughs> ไม่ได้พวกเฟงบาวมาเป็นอันๆเลย มีอะไรบ้างเนี่ยเออ เอาอีกทีดิ ให้มันชัดเจนดิ ว้าว โอเค เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้พวกสี่อันเนี้ย ได้มาก็ได้นะ แต่เจ้าซับรูเออร์มันก็น่ากลัวนะว่ามันกำลังจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า ไปครับผม ตับที่สี่ ซึ่งตระกูลมันไปหมดแล้วไง Deceiver Damper พวกนี้ครับผม มันไง คือเอาจริงๆเราก็ มันต้องใช้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> ไอ้เจ้าโห ว้าว อู้ อ่า <laughs> โอ้โห หมดแล้ว หมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว ว้าว โอเค มันก็เจ็บปวดนะเอาจริงๆ ไปครับผม จะไปกู้แล้วไหมเรา สีอะไร สี สีขาวครับผม โอเค มันก็ได้เป็นเศษล้วนๆแหละ <sighs> นะ เป็นสีขาวอะนะ มันจะมีอะไรให้มันตื่นเต้นวะ เออ นี่ไง เห็นไหม มันก็ไม่มีอะไรเลย โอเค เราดูได้จากตรงนี้ สีอะไร สี สีขาว มันก็ไม่เล้าใจดีหวา <sighs> ถอนหายใจรัวๆ <laughs> คือ คือรางวัลที่มันได้มามันก็เป็นเศษไง โอ้โห รูเฟงบาว ห้าร้อย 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 ทิกสเตอร์ หนึ่งพัน เฟงบาว หนึ่งพัน นี่คือเยอะแล้วไง สูงสุดแล้วเนี่ย หนึ่งพัน เนี่ยนะฮะ สำหรับสีขาวเนี่ยเหรอ ทำไมเรา ทำไมเรา สีอะไร สี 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 สีอะไร ฮึบ สีม่วง อาจจะได้เป็นเศษที่ปริมาณเยอะ สักเศษ ห้าพัน อะไรอย่างนี้ไปนะ สองพันห้าร้อย อะไรอย่างนี้ ว้าว แต่ตอนนี้ผมการ์ดมันก็มันราคาก็ไม่ได้แพงแล้วนะ นี่ไง ห้าพัน โอ้ ห้าพัน กับซับดูเออร์ครับ ซึ่งตอนช่วงปลายปลายอีเวนต์อย่างเงี้ยมันก็ของไอ้การ์ดก็ถูกลง แต่ว่าของมันก็ <tsk> ดูน้อยลงไปด้วยเหรอ ไปสิ กดอีกทีนึงอ่า อื้อหือ สี สีขาวครับ สีขาวก็เนี่ย <sighs> สูงสุดที่ หนึ่งพันไหม ต่อใจหรือ สองพันห้าร้อยวะ เนี่ย ว้าว นี่ไง สองพันห้าร้อย เออ สองพันห้าร้อย ครับผม แต่มันก็ยังเป็นสีขาวมันจะมันต้อง ห้าพัน เปล่า โอ้โห อีกสองรอบครับผม กูไม่ติด ไป ไอ้ยา ไอ้ยา โอ้ย จะปึ๊บเขาให้ครับ โอ้โห มันช่างรุนแรง ว้าว คือ บางทีมันก็ได้มาน้อยไปนะ เอาจริงซื้อการ์ดมันก็มาเป็นตัวเงินอะเนาะ จริงมันก็น่าจะให้อะไรเราได้มากกว่านี้กว่า ห้าร้อย อะ โอ้โฮ สักพันหนึ่งก็ได้อะ เพราะว่าไงเขาก็ต้องไปหา เอ จี อัพอยู่แล้วใช่ไหม อันสุดท้ายครับผม ปุ้ง อัชชับพับปั๊บ มันจะได้อะไร เฮ้ย ป๊าบเขาให้เลยดีซิเฟอร์เลย ห้าร้อย มันจะเหลือล่ะ อันที่เราดู เออ ตะกี้ลืมดูสีชมพูป่ะ สีชมพูหรือเปล่าเมื่อกี้ ไอ้ยา ไอ้ยา เออนั่นไง สีชมพูครับผม ห้าพัน อีกอันหนึ่ง อ่า ไลมิ่งครับผม โอเค เป็นชิแฟงครับผม ปืนขนาดเบา แล้วก็ไลมิ่งปืนขนาดกลางครับผม โอเค เศษพวกนี้ผมขี้เกียจเปิด นี่ดีกว่า เอามาเป็นอันๆเลยนะ เราไม่ต้องมีเป็นเศษกันแล้ว นะ มาเป็นอันๆเลย อยากได้อันเนี้ย เนี่ย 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 เป็นเฟงบาว ลิมิเต็ด เฟงบาว นัวฟังเฟงบาวครับผม น่าจะดูโอเคสุดแล้วนะ นัวไลมิ่งก็ได้อะ <laughs> โอเคครับผม ไปกัน การ์ดแดงทอง จะได้อะไร นัวเฟงบาว ว้าวป้าพอย Frozen Tamer ใบเดียวก็ยังได้อย่างนี้อีกเนาะ สะเทือนใจว่ะ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้ เอาให้มันจบๆเลยป่ะ มา เหลือเศษอะ จริงๆก็กดกดเร่งได้มั้ง กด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 คลิกคลิกคลิกนี่ไง Trickster ครับ ไปครับผม กดมา แล้วมันคลิกไปกึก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 โอ้โหหนึ่งพัน อีกสองอันครับผม เอาให้มันจบไปเลย จึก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 ว้าว <laughs> เอ้ยดูอันอันสุดท้ายจะได้อะไรครับผม อันสุดท้าย สีอะไรเนี่ย โอ้โห ขาวมาอีก หนึ่งพัน ครับผม December เฮ้ย <laughs> ท้อใจ โอเค นั่นแหละครับเพื่อน ก็การ์ดแดงเงินหนักๆ แดงทองหนึ่งใบก็ได้ประมาณนี้เลย ยังไงเพื่อนๆก็เอามาคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับผมว่าการ์ดเพื่อนๆเนี่ยซื้อมาเปิดหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดซื้อมาเปิดเนี่ย เพื่อนๆได้อะไรเป็นส่วนใหญ่ได้เศษแบบผมหรือเปล่านะครับผมมาคุยกันสำหรับวันนี้ ขอตัวก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บอลเลย